สวัสดีค่ะ มาจนถึงท้ายบทแล้วนะคะ เป็นเรื่องของ test yourself นะทดสอบตัวของเรานะคะความรู้ในบทที่ 4 นะซึ่งจะเห็นว่าบางคนเนี่ยแอบทำกันไปแล้ว ซึ่งคุณครูก็เห็นว่าเป็นการดีนะคะ ถ้าเราได้ฝึกทบทวนก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็มาเปิดคลิปตัวนี้นะคะ เพื่อฟังคำอธิบายในแต่ละหัวข้อกัน เอาละค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นมันตรงไหม แล้วก็ถูกต้องหรือเปล่านะคะผิดเพราะอะไรสังเกตตรงไหนบ้างอ้าวมาดูกันค่ะ จากภาพนะคะ น้องคนนี้นะคะ ดูนะคะเขามีรูปภาพน้องกำลังทำงานอยู่ แล้วก็มีนาฬิกาบอกเวลาให้รู้ว่า in the morning ในตอนเช้า เพราะฉะนั้นเขาทำอะไรอันนี้ง่าย มันอยู่ที่คำศัพท์แล้วค่ะ เขาพูดถึงการกวาดพื้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นแล้วเราเห็นไม้กวาดเป็นคำบอกใบ้ เราได้ทันทีเลยว่ามันคือคำว่า sweep the floor sweep the floor นะคะนี่ก็คือคำตอบที่ถูกต้องอ้าวคุณครูคะหนูยังไม่ได้อ่านหนังสือหนูเลยไม่รู้ว่าข้ออื่นคืออะไรอ่ะคุณครูบอกให้นะคะ do my homework ก็คือทำการบ้านนะคะข้อ A ข้อ B I feed the bird ให้อาหารนกก็คือเลี้ยงนกนะคะข้อ C I watch TV ฉันดูโทรทัศน์นั่นเองนะคะต่อไปข้อ 2 ค่ะ อันนี้ทดสอบคำศัพท์ล้วนๆเลยว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นเราเข้าใจประโยคหรือเปล่านะคะแล้วก็เอามาใช้ได้ถูกต้องจากภาพสามารถสื่อสารได้หรือเปล่านะอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ง่ายๆ จัดโต๊ะอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อจัดโต๊ะนะสิ่งที่จะได้นะใครหลายๆคนก็ดูนะคะ I watch TV ฉันดูทีวี I set the table ฉันจัดโต๊ะ I water the plants รดน้ำต้นไม้ I do my homework ฉันทำการบ้าน ข้อไหนคะ เก่งมาก มันก็คือข้ออะไรนั่นเอง ข้อ B boy I set the table นะ ต่อไปค่ะ สิ่งสำคัญก็คือการทบทวนนะคะ ถ้าเรียนไม่ทบทวนในหนังสือก็จะทำไม่ค่อยได้ ต่อไปค่ะ อันนี้ให้ประโยคประธานมาแล้วคือ she นะขาดกริยานะการกระทำลงไปนะให้เวลามาด้วยก็คือ in the evening ตอนเย็น เพราะฉะนั้น she คนเดียวก็ต้องกริยาใส่ s แต่ขอโทษเถอะทุกข้อใส่ s หมดเลยเห็นไหมคะ E S S เพราะฉะนั้นมันก็ถูกหมดแต่ต้องดูความหมายที่ภาพ เพราะฉะนั้นในภาพนี้คืออะไรเอ่ย ในภาพนี้ก็คือการล้างจาน ข้อไหนคือศัพท์ที่แปลว่าล้างจานคะ นี่ค่ะ dish the dishes นะคะคือจาน เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ wash the dish นะคะล้างจานอ้าวแล้วตรงคุณครูขาข้อ B คืออะไร ข้อ B ก็คืออะไรคะ go grocery shopping ไปช้อปปิ้งนั่นเอง ไปซื้อของที่ร้านชำ ข้อ C go to the school ไปโรงเรียน ข้อ D dog get up นะตื่นนอน get up gets up นะครูออกเสียงผิดไปตอนท้ายมี s อ่ะข้อ 4 ค่ะ เป็นการสนทนากันระหว่างคำถามที่ขึ้นว่า What do you do in the afternoon? What do you do in the afternoon? คุณทำอะไรในตอนบ่ายนะฮะคำนี้เราเจอคำว่า do เห็นไหมคะ what ทำอะไรมันจะสัมพันธ์กันทำอะไรจากภาพนี่ไงทำการบ้าน การบ้านภาษาอังกฤษว่าอะไร งานก็คือ work บ้านก็คือ home เพราะฉะนั้นการบ้านก็คือ homework นี่ไง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ I do my homework. I do my homework. ครูขาแล้วข้ออื่นนะคะ ข้อนี้ I wash the dish ล้างจาน I water the plants ฉันรดน้ำต้นไม้ I watch TV ฉันดูทีวี เพราะฉะนั้นใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะไปดูค่ะ จะหมดแล้ว อันนี้มีนิดเดียว แค่ 10 ข้อ เป็นการทบทวนนะ ก่อนที่คุณครูจะให้แบบทดสอบลงไปในกลุ่มนะ หลังจากที่นักเรียนทบทวนเหล่านี้แล้ว ต่อไปค่ะ จูเลียนะ in the afternoon ให้เวลามาตอนบ่าย เหมือนกันเลยค่ะ ในภาพดูทีวี เพราะฉะนั้นข้อไหนมีทีวี ข้อนี้ค่ะ มีทีวี ดังนั้นก็ข้อ A watch TV ถามว่ามี es ถูกไหมถูกจ้า เพราะอะไร เพราะจูเลียมีคนเดียว เห็นยังต่อไปค่ะ ข้ออื่นครูจะไม่พูดแล้วนะคะ เพราะมันคล้ายๆกัน ข้อ 6 my mother my mother แม่ของฉัน อันนี้เป็นอะไรคะลูก กลุ่มคำ คุณครูมีกลุ่มคำได้ยังไง ก็มันมีสองคำไงคะและสองคำนี้เป็นกลุ่มคำที่อะไรด้วย นี่ มีคำที่สรรพนามแสดงความเจ้าของคือ my ตามด้วยคำนามคือคำว่าแม่ เห็นยังนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มคำมันจะมีคำข้างหน้าเป็นตัวขยายเสมอจำไว้นะคะนะคะแม่ของฉัน แม่มีกี่คนคะ คนเดียว กริยาต้องใส่อะไรคะ s เพราะฉะนั้นตรงนี้ใส่ s ทั้งนั้นเลย ถูกหมดเลย แต่ดูที่ภาพค่ะ คุณแม่ทำอะไรคะ คุณแม่ทำอาหาร เพราะฉะนั้นอาหารก็คือคำว่า cook Cooks เห็นยัง My mother cooks in the morning นะแม่ของฉันทำอาหาร Cooks แปลว่าทำอาหาร มันมีคำว่าอาหารอยู่ในความหมายอยู่แล้วนะคะ ต่อไปข้อ 7 Every Sunday every Sunday ทุกทุกวันอาทิตย์ ฉันทำอะไรคะ At 9 a.m. a.m. ก็คืออะไรคะ ช่วงเช้านะคะ ต่อไปค่ะ ทำอะไรคะตอนเช้าดูภาพ Water the plants. Water the plants เห็นคำว่า plants มาแล้ว water เพราะฉะนั้นข้อนี้คือคำตอบที่ถูกต้อง ช้อปปิ้งใช่ไหม ช้อปปิ้งไม่ใช่เพราะไม่ได้ไป มี fish อยู่ไหมในประโยคในภาพไม่มี มี school ไหม ไม่มี ใครที่ไม่ได้ศัพท์ต้องมีศัพท์พื้นฐานที่ได้บ้างนะคะ เช่น คุณครูเจาะคำศัพท์บางตัวในประโยคเห็นไหมคะ shopping fish หรือ school ก็ช่วยเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีความรู้เรื่องศัพท์บ้างนะคะต่อไปข้อ 8 What do you do at 5 p.m.? What do you do at 5 p.m.? นะคุณทำอะไรช่วง PM PM ก็คือตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไปนะคะเพราะฉะนั้นคุณทำอะไรตอน 5 โมง นาฬิกาของต่างประเทศเขาจะยึดแค่เลข1ถึง12 นะคะ แต่เปลี่ยนกันตรงที่ใช้ PM กับ AM ตรงนี้เห็นไหมคะ AM ช่วงเช้าตั้งแต่หลังเที่ยงคืนไปถึงเที่ยงวัน PM ตั้งแต่หลังเที่ยงวันไปจนถึงเที่ยงคืน ต่างกันนะคะนะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเวลาตอนเย็น5โมงเย็นนั่นเอง คุณทำอะไรคนนี้ก็ทำอะไรคะเนี่ยทำการบ้านอีกแล้ว เพราะฉะนั้นการบ้านเหมือนเดิมเลย homework คำตอบคือ I do my homework. I do my homework. ข้อนี้นะคะ Get up แปลว่าตื่นนอน sleep หลับ Water the plants รดน้ำต้นไม้นะคะข้อ 9 Mary goes to school at 7 o'clock. เอ๊ะ ข้อนี้ให้ตอบเกี่ยวกับเวลา เพราะฉะนั้นนักเรียนมาดูนะคะ ให้คำว่า at 7 o'clock, at 7 o'clock เพราะนั้น 7 o'clock คือตอนไหนจ๊ะนะเราไปโรงเรียน go to school at 7 o'clock เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นตอนไหนคะ ข้อ A in the morning ตอนเช้า ข้อ B in the afternoon ตอนบ่าย ข้อ C in the evening ตอนเย็น ข้อ D dog at night ไปกลางคืน คนที่เรียนภาค Twilight เป็นผู้ใหญ่อาจจะไป at night ใช่ไหมคะ แต่เด็กๆ Mary ควรไปโรงเรียนตอนไหนคะ Very good. นักเรียนเด็กเล็กก็ต้องไป in the morning นะคะ7นาฬิกา เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ I get up ฉันตื่นนอนตอนไหนคะ คนเราตื่นนอนตอนไหนคะ ถ้าคนทำงานกลางคืนทำไงเนี่ย ก็ต้องตื่นตอนดึกๆใช่ไหม แต่ตอนนี้เป็นรูปภาพของใคร ของเด็กค่ะ แล้วก็มีรูปอะไรด้วย มีรูปพระอาทิตย์โผล่ปุ้งปิ๊งมาตรงนี้ เห็นยัง แสดงว่าตอนไหนคะ ถ้าใครไม่รู้อีกอ่ะคุณครูให้ไปดูนาฬิกาเลย 6.30 dialogue เป็นนาฬิกาที่บอกตัวเลขได้เลย เพราะฉะนั้นเดาได้ไหมคะกี่โมง มีพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเงี้ยกี่โมงคะ ข้อนี้ in the evening ตอนเย็น ตื่นเย็นเลย สงสัยทำงานกลางคืน at night ตื่นดึกๆเลย สงสัยจะไปเที่ยวนะข้อ B in the morning ตอนเช้า ข้อ D in the afternoon ตื่นบ่ายๆเลย สงสัยจะเมื่อคืนเที่ยวดึกไปหน่อย เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เด็กคนนี้น่าจะตื่นตอนไหนคะ 6:30 6:30 ก็คือ in the morning เป็นไงบ้าง จบแล้วนะคะหน่วยสุดท้ายของบทที่ 4 Unit 4 นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงปุ๊บมีเวลาเราจะได้มาทบทวนในเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะคุณครูก็จะทยอยนะคะอธิบายไปให้ครบนะคะ สวัสดีค่ะ